สวัสดีครับ ผมปาล์มนะครับผม ก็อัปเดตงานนะครับ use อาทิตย์นี้ผมจะทำ use case ที่ 1 นะครับ เป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันของปืนก็คือเพิ่มความแรง เพิ่มจำนวนกระสุน เพิ่ม damage ของอาวุธนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเติมเรื่องของ magazine เข้ามา แล้วก็ตอนแรกเนี่ย ว่าจะเปลี่ยนระบบการเช็คชนของลูกกระสุนปืนใหม่ แต่พอลองแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเอาออกไปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับ ก็มาดูกันที่ระบบ Damage ก่อนนะครับ พอเริ่มเกมมาเนี่ย เริ่มเกมมาเรามาดู Damage ที่ Weapon นะครับ ทางนี้พวกค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็มีให้อยู่แล้ว แต่ว่าบางอย่างผมก็เพิ่มมันเข้ามาเองนะครับ Damage ตรงนี้ผมเซตไว้ที่ 1 นะครับ ตอนนี้เลือด Enemy ของเรามันมี 30 นะครับ ก็คือเราจะต้องยิงมันให้หมดแม็กมันถึงจะตายนะครับทีนี้ผมลองเปลี่ยนมาเป็น 10 ดู เสียเวลายิงหมดแม็กเสียเวลา โอเค เปลี่ยนเป็น 10 ยิง 3 นัดถึงจะตาย 3 นัดนะครับ 1 1 2 3 นะครับ 3 นัด เป็น damage ที่กำหนดได้ครับกำหนดง่ายๆนะครับผม ต่อไปเรื่องของ Mag นะครับ Collection Mag ข้างล่างเห็นไหมครับ ที่เซตเป็น0ตรงนี้ คือถ้ามันเป็น0เนี่ย กด R เท่าไหร่ กด R คือ reload นะครับ กด R มากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถ reload ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าลองเพิ่มเป็น 10 ดู เพิ่มเป็น 10 ตัวเลขตรง HUD ตัวนี้มันก็จะเพิ่มตามนะครับ เพิ่มเป็น 10 เขาจะบอกเราว่าเรามี 10 นะครับ แล้วถ้าเมื่อเรากด reload ปุ๊บ มันจะทิ้งกระสุนอันเก่าทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ ส่วนกระสุนอันใหม่ก็จะเติมแม็กเข้ามานะครับ ทีนี้มีระบบที่ผมยังไม่ได้ทำก็คือที่ผมคิดไว้ว่าอาจจะทำนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือจากการทำเอฟเฟกต์อ่ะ ก็คือเมื่อเรากด reload เนี่ย เขาจะทิ้งแม็กเก่าแล้วกระสุนแม็กเก่ามันก็จะไปอยู่ที่ object หนึ่งที่ทิ้งไว้ที่พื้นตรงที่ player เขายืนอยู่นะครับ เมื่อเราไปเก็บมาก็จะได้ list collection ของตัวแม็กอันเก่า แล้วก็จำนวน ammo นะครับ ซึ่งคลาสพวกนี้ผมก็ได้ทำรองรับไว้หมดแล้ว ผมวาดไดอะแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้ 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 ชึบ มีไดอะแกรมเป็น collection magazine เรียบร้อย ข้างในก็เก็บท้ายของ Mac อะไรพวกนี้เรียบร้อยครับ แต่ว่าตอนลงมือทำจริงๆ คาดว่ามันคงจะไม่ง่ายอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะพับเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ พักไปก่อนแล้วก็จะมาทำตรงส่วนของเอฟเฟกต์ที่พี่จุงได้เสนอไว้ ก็อย่างเช่นการยิงไปแล้วก็มีการโชว์ texture หรือว่าการมีเอฟเฟกต์ออกจากกระบอกปืนนะครับผม ก็การอัปเดตงานอาทิตย์นี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ขาดตกหรือลืมอะไรนะครับ มีเสียงด้วย มีเสียงปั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 ง สวัสดีครับ